สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ ปุ๋ยคนละครึ่ง พลิกแต้มลบรัฐบาล โครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือที่เรียกว่าปุ๋ยคนละครึ่ง ที่เสนอโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กำลังจะกลายเป็นภาพลบให้กับรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะแทนที่จะได้แต้ม แต่ผลออกมาเป็นตรงกันข้าม หลังจากเริ่มมีปฏิกิริยาคัดค้านจากชาวนามากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุด ได้มีสสพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะจากพรรคเพื่อไทยเองก็แสดงความเห็นคัดค้านแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับหกแปด ตามที่คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบในหลักการโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โครงการดังกล่าวเป็นการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับหกแปด เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามความต้องการของเกษตรกรแบบมีส่วนร่วม โดยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสมทบค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ในลักษณะปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่ง เพื่อพัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้เข้มแข็งและเกิดความยั่งยืนและลดภาระการเงินการคลังของประเทศ โดยการสนับสนุนปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และชีวภัณฑ์ในราคาครึ่งหนึ่งไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริง รวมมูลค่าปุ๋ยไม่เกิน สองหมื่น บาท สำหรับคุณสมบัติเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่สนใจเข้าร่วมโครงการ จะต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับหกแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตร นอกจากนี้ลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ สามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยเช่นกัน โดยวิธีเข้าร่วมโครงการนั้นเกษตรกรต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันธกสเข้าร่วมโครงการ จากนั้นระบุปุ๋ยสูตรที่เข้าร่วมโครงการและชำระเงินค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันธกส รัฐช่วยจ่ายค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่งและเกษตรกรจ่ายครึ่งหนึ่งเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตข้าว เพิ่มโอกาสและบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรส่งผลให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้น แม้ว่าโครงการนี้มีเจตนาที่ดูดีคือต้องการลดต้นทุนของเกษตรกรเป็นการช่วยเหลือลดค่าปุ๋ยที่ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเป็นต้นทุนหลักในการทำนา แต่ก็ตามมาด้วยเสียงวิจารณ์ว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับชาวนาเพราะชาวนาที่เข้าร่วมโครงการต้องชำระเงินครึ่งหนึ่ง หากครัวเรือนละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นภาระที่หนักสำหรับชาวนาในเวลานี้ และที่สำคัญยังมีการกล่าวว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทจำหน่ายปุ๋ยอีกด้วย และกำหนดสูตรปุ๋ยไม่ตรงกับความต้องการเป็นต้น อีกทั้งเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับโครงการเยียวยาไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่ไม่เกิน สองหมื่น บาทที่ถูกยกเลิกไป โดยชาวนาเรียกร้องให้กลับมาเนื่องจากเป็นการช่วยเหลือโดยตรงโดยที่ชาวนาไม่ต้องสำรองจ่าย โดยเวลานี้เริ่มมีปฏิกิริยาคัดค้านเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ที่น่าสนใจก็คือ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่สิบแปดกรกฎาคมมีนายวันมัวหมัดนอมะทาประธานสภาเป็นประธานการประชุม ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมได้เปิดให้สมาชิกหารือปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่ โดยนายกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทย หารือถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรว่า เรื่องโครงการปุ๋ยคนละครึ่งซึ่งเป็นโครงการหลักของรัฐบาลที่จะลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนาที่จะช่วยเหลือค่าปุ๋ยไร่ละไม่เกินห้าร้อยบาทสูงสุดยี่สิบไร่เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมีปัญหามากมายทั้งการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันสูตรปุ๋ยที่อาจจะไม่ตรงใจกับชาวนา ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ที่สำคัญคือเงินที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องนำไปซื้อปุ๋ยและต้องสำรองจ่ายก่อนครึ่งหนึ่ง พี่น้องชาวนาฝากให้ผมมาพูดว่า อยากให้รัฐบาลได้ทบทวนและถ้าเป็นไปได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้การช่วยเหลือแบบไร่ละพันเหมือนเดิมที่ผ่านมา เอาปุ๋ยคนละครึ่งคืนไปเอาไร่ละพันกลับมานายกรวีกล่าว นายฉลาดขามช่วงสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยหารือว่า ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจต่อเกษตรกรขอให้ยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแต่โครงการเยียวยาชาวนาไร่ละพันบาทขอให้คงไว้ตามเดิม นายธินพลศรีทเรศสสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยหารือว่า ขอยืนยันว่าชาวนาในจังหวัดก็เป็นกังวลกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งของรัฐบาลว่า จะตอบโจทย์ช่วยเหลือชาวนาจริงหรือไม่ ถ้าชาวนาไม่มีเงินสมทบเติมเพื่อซื้อปุ๋ยจะทำอย่างไร ตามปกติถ้าชาวนาไม่มีเงินก็จะเชื่อปุ๋ยมาก่อน หรือไม่ก็นำปุ๋ยจากกองทุนหมู่บ้านมาใช้ เมื่อขายผลผลิตได้แล้วจึงนำเงินไปใช้หนี้ แต่สำหรับโครงการนี้กลับต้องนำเงินไปใส่สมทบไว้เสียก่อน นี่คือข้อกังวลของชาวนา ซ้ำร้ายกว่านั้นได้ยินข่าวมาว่าหากมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วจะไม่มีโครงการไร่ละพัน ยิ่งทำให้ชาวนาทุกข์ใจเพิ่มมากขึ้น หากรัฐบาลยังยืนยันจะทำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งอยู่ ชาวบ้านขอเรียกร้องอยากให้โครงการไร่ละพันอยู่เหมือนเดิม เพราะตอบโจทย์ชาวนามากกว่า จึงฝากไปยังรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทบทวนพร้อมชี้แจงให้ประชาชนทราบด้วย นายทินพลกล่าว ด้านนายสนองเทพอักษรณรงค์ สสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย หารือว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวนาเกี่ยวกับปุ๋ยคนละครึ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินโครงการ เนื่องจากโครงการนี้แทนที่จะเป็นการช่วยเหลือกลับเป็นการซ้ำเติม เพราะประชาชนจะต้องไปกู้เงินมาล่วงหน้าเพื่อมาสมทบก่อน และปุ๋ยที่ได้ไม่แน่ใจว่าจะมีคุณภาพถูกต้องตรงตามที่ต้องการหรือไม่ และไม่สามารถที่จะนำเงินเหล่านี้ไปใช้ช่วยลดปัจจัยการผลิตด้านอื่นๆได้ ไม่เหมือนโครงการไร่ละพันบาท ซึ่งเกษตรกรได้รับเงินโดยตรงไม่ต้องมีหนี้สิน สามารถนำเงินเหล่านั้นไปใช้ลดต้นทุนการผลิต ทั้งค่าเก็บเกี่ยว ค่าไถ ค่าหว่าน ค่าปุ๋ย ได้ทุกอย่างครบวงจร จึงขอให้รัฐบาลทบทวนโครงการนี้เพื่อให้มีประสิทธิภาพและชาวนาได้รับประโยชน์สูงสุดตามนโยบายของรัฐบาล จะว่าไปแล้ว โครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่ตอนแรกคาดว่าจะเป็นไม้เด็ดของรัฐบาลและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ผลักดันอย่างเต็มที่ แต่กลายเป็นว่าไม่ได้รับการตอบรับจากชาวนาที่ถือว่ามีจำนวนมาก เพราะพวกเขาบอกว่าเป็นการเพิ่มภาระไม่ใช่การช่วยเหลือ เนื่องจากต้องสำรองจ่ายครึ่งหนึ่ง ผิดกับโครงการไร่ละพันที่ได้รับเงินโดยตรง สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อปุ๋ย ค่าเก็บเกี่ยว หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆได้ตามใจ ทั้งนี้โครงการหรือมาตรการเยียวยาไร่ละพันดังกล่าว ริเริ่มมาในยุครัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยเริ่มจ่ายเงินงวดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า เรื่อยมา แต่มายกเลิกในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย โดยนายเศรษฐาทวีสิน และมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ผลักดันอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ดี เมื่อมีเสียงต่อต้านคัดค้านจากชาวนา และเรียกร้องให้นำโครงการไร่ละพันกลับมา พวกเขาก็อ้างว่าไม่ได้ยกเลิก เพียงแต่แยกกัน นั่นคือหากมีปัญหาราคาข้าวไม่ดีก็จะนำกลับมาใช้อีก หมายความก็คือ แต่ตอนนี้ยังไม่จ่ายนั่นแหละ ดังนั้นหากพิจารณาตามรูปการแล้ว ปุ๋ยคนละครึ่ง เป็นอีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลที่สร้างภาพลบเพิ่มขึ้นมาอีก สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามันไม่เข้าเป้า ก็ต้องสังเกตได้จากปฏิกิริยาคัดค้านของสสพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีสสจากพรรคเพื่อไทยส่งเสียงให้ยกเลิกดังๆ ให้ยกเลิก แล้วนำโครงการไร่ละพันกลับมาโดยเร็ว นี่ยังไม่นับในสื่อโซเชียลที่มีคลิปโวยวายด่าทอกันดังลั่น มันก็พอสะท้อนให้เห็นภาพแล้วว่าอาการหนักเพียงใด Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ